นะ
ครับ
พอดีไปเจอท่านไปบวชเพื่อน ไปเจอท่าน ท่านก็เลย ให้พระองค์หนึ่ง เนี่ยแล้วก็ให้แนวทางปฏิบัติ สวดมนต์ในศาสตร์ท่านนะ
ครับ
ประมาณนั่นแหละ ก็เลยทำดู <laughs> ที่แรกก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ครับ
<laughs> ท่านบอกเวลาสวดมนต์ภาวนาเนี่ย ให้เอาพระที่ท่านให้มากำเวลาสวดหรือเวลาภาวนาเนี่ยให้จิตอยู่กับพระ เพราะท่านบอกพระเนี่ย มันเป็นบารมีท่านที่บันทึกไว้ในพระ
ครับ
เพราะฉะนั้นพระหลวงปู่เนี่ยท่านถึงเวลาไปที่ท่านเมื่อก่อนเนี่ย ท่านจะแจกพระ แต่ให้ต้องให้ไปกำเวลาสวดมนต์ภาวนาเนี่ย ให้กำจิตอยู่กับพระอยู่กับบทสวดประมาณนั่นแหละ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่
หลวงตา แล้วหลวงตาพอเริ่มก่อนหน้าเนี่ยก่อนจะเจอหลวงปู่ดูหลวงตาไหว้พระสวดมนต์ไหมฮะหรือว่า
ก็กราบพระแต่ไม่ถึงกับไม่ถึงกับ
จริงจัง
ไหว้พระก่อนนอนประจำอยู่แล้วว่าเด็ก
อ๋อ
รุ่นก่อนๆนู่น
ครับ
พ่อแม่เขาจะสอนว่าก่อนนอนต้องกราบพระ
ครับ
แต่ไม่ถึงกับนั่น
ครับ
ไม่ถึงกับไปวัด
พอหลวงตาเริ่มกำพระแล้วก็สวดมนต์อย่างที่หลวงปู่สอนหลวงตาทำเป็นประจำทุกวันเลย
มันในพระเนี่ยมันมีบารมีท่านไง
ครับ
ท่านว่าถ้ามันจุไว้ในพระเนี่ย ท่านบอกถ้าเองอยากจะรู้โลกธรรมเนี่ยมันอยู่ที่พระที่ข้าอธิษฐานนี่แหละเพราะกลัวท่านจะบารมีเยอะเนี่ย ท่านก็สร้างจากเล็กไปหาเยอะ เยอะ
เวลาหลวงตาพูดคำว่าโลกธรรมนะ
ๆโลกธรรมคือโลกหมายถึงอาชีพทางโลกทั้งหมดเลย
คืออะไร อ๋อ
ก็อยู่ที่พระเนี่ย แล้วก็ธรรมะเนี่ยก็อยู่ที่พระที่ท่านบรรจุไว้ คือหลวงพ่อท่านสร้างบารมี หลวงพ่อท่านเป็นโพธิสัตว์ที่เต็มเข้าใจไหม
ครับ
แต่ยังไม่ได้รวมยังไม่ได้ตรัสรู้อะไรรอเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตไง
อ๋อ
ทีนี้บารมีท่านก็ยังวิ่งอยู่ตามรูปลักษณ์ที่ท่านสร้าง ประมาณนั้นแหละ
รูปลักษณ์ก็คือพระ